สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ The Unleashed นะคะ อี พี หก ค่ะ ชมจะพาทุกๆคนนะคะมาที่งานร่วมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Lamborghini ค่ะ และที่สำคัญมากๆนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็จะมีงานเปิดตัวนะคะ Lamborghini Revuelto ค่ะ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะคะ Exclusive สุดๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็จะได้รู้นะคะว่าจะ feel like a pilot เหมือนอยากปรัชญาของแบรนด์ของเขาหรือเปล่ากรี๊ดมากค่ะ ดูสิค่ะ รถแต่ละรุ่นของเรา จะใช้คำว่าของเรา พ่อจะว่ายังไงเนี่ย ดูสิคะนี่คือเขาเอารถ วี สิบสอง มาแสดงที่นี่มาแสดงที่เมืองไทยเลยถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่น้องจะมาที่นี่ได้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ น้องจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ โอ้โห ถือว่าเป็นโอกาสที่หาชมได้ยากมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูน้องใกล้ๆทีละคนดีกว่านะคะ อยากให้ทุกคนรู้จักคันนี้ค่ะ Diablo นะคะ กระทิงไม่เคยกลัวใครค่ะ นี่คือรุ่นแรกขับเคลื่อนด้วยระบบสี่ล้อด้วยนะคะ เขาโดดเด่นทั้งในเรื่องของดีไซน์ แล้วก็เอกลักษณ์ที่ทันสมัยค่ะ จะบอกว่าตอนนั้นนะคะ ใครขับนี่คือถือว่าเปรี้ยวสุดตึงสุดในรุ่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่ใครที่ยังครอบครองอยู่นี่ก็คือถือว่าตัวตึงมาก สำหรับคันนี้นะคะ เอส วี เจ หกสิบสาม นะคะ ก็โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ดูง่ายๆเลยค่ะ ก็คือมีเลขของ สิบสาม นะคะ ทั้งด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ให้มันรู้ๆกันไปเลยค่ะ ว่ามีแค่ หกสิบสาม คันทั่วโลกเท่านั้นค่ะ พิเศษสุดๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นกันใกล้ๆเลยนะคะสำหรับ Lamborghini Revuelto นะคะ เป็นไฮบริดรุ่นแรกค่ะ สัดส่วนใหม่ทั้งหมดนะคะ และที่สำคัญเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากทาง Lamborghini เลย ซึ่งเขามีให้เลือกถึง สี่ร้อย เฉดสีด้วยกันนะคะสำหรับงานดีไซน์นะคะ เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Spaceship นะคะ หรือว่ายานรบอวกาศนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ความแข็งแรงค่ะ ทุกๆส่วนโค้งส่วนเว้าที่เห็นอยู่นี่นะคะ ไม่ได้มีมาสวยๆงามๆเฉยๆนะคะ แต่ว่ายังช่วยระบายความร้อนอีกด้วย ประตูนะคะเป็นแบบปีกนกแนวตั้งค่ะ หรือว่า scissor doors นะคะ ดีไซน์มาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ แต่ว่าก็ยังคง character นะคะ ให้เหมาะกับการขับขี่ในชีวิตประจำวันนะคะ และแถมก็ยังกว้างขวางขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันดีกว่านะคะ ก็ด้านในนี่ก็คือกว้างขวางจริงๆค่ะ ทั้ง leg room นะคะ แล้วก็ head room นะคะ ถือว่าเหลือสุดๆเลยนะคะ ด้านในนี่มีจอสามอันนี่ หนึ่ง สอง สาม สุดๆไปเลย และที่ฉัน love มากเลยนะคะ ก็คือมีที่วางของแบบเยอะแยะไปหมด มีทั้งข้างๆ แล้วก็มีทั้งด้านหลังด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีของจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กแบบเรา และเมื่อกี้นี้นะคะเราก็มีโอกาสได้ชมรถนะคะ ได้ชมกันแบบใกล้ๆแบบ Exclusive สุดๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะงานก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ความพิเศษของงานเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเขาจะมีโดรนถึง สี่ร้อย ตัวด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะตรงเขาจอดอยู่ข้างนอกตรงนั้น เดี๋ยวเราก็ไปชมกันดีกว่านะคะ ว่าการเปิดงานจะเป็นยังไง ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการนะคะ สมกับการครบรอบ หกสิบ ปีของ Lamborghini เลย ในส่วนของการจัดงานนะคะ ก็มีฮอลยาวต่อเนื่อง สาม ฮอลเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ชมก็จะพามาชมนี่เป็น art piece ตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจัดทำขึ้นมาเนี่ยสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ มีการใช้ลูกเล่นของไฟนะคะ มาบอกเล่าเรื่องราวของแบรนด์นะคะ ก็สามารถถ่ายทอดเอกลักษณ์ของความเป็น Lamborghini ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าแบรนด์ Lamborghini เนี่ยจะอยู่กับเรามาถึง หกสิบ ปีแล้วนะคะ และทางชมเองเนี่ยนะคะก็ สาม ปีแล้วค่ะที่ได้เป็น เอ่อ Ambassador กับทางของแบรนด์ Lamborghini นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะคะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ เรียกได้ว่าใช้กันทั้งบ้านค่ะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายเป็นรางวัลของความสำเร็จมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความภูมิใจในชีวิตเราค่ะ ก็เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับ Lamborghini Revuelto นะคะ โอ้โห ทุกคนตื่นเต้นนะคะ กับความอลังการสมการรอคอยมากค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับงานวันนี้นะคะอลังการมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อธิบายความรู้สึกวันนี้นิดนึงค่ะ
ก็ต้องบอกว่างานเนี่ยครับเป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์เลยว่าเราได้ทำให้ทุกๆท่านที่ขับรถ Lamborghini ภาคภูมิใจครับ รถที่เป็นพระเอกในวันนี้นะครับก็คือรุ่นชื่อ Revuelto นะครับเป็น flagship ของ Lamborghini เป็นเครื่อง วี สิบสอง แล้วก็เป็นรุ่นแรกของ Lamborghini ที่เป็นเอ่อ Electrify ก็คือ Hybrid
ค่ะ
นะครับความพิเศษของเขาเนี่ยมันใกล้เคียงกับรถ Hypercar เพราะรถคันนี้มีแรงม้าถึง
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่ง แรงม้า
ก็คือถึงจะเป็นไฮบริดแต่ก็คือยังซิ่งได้เหมือนเดิม
ยังซิ่งได้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ตอนที่เข้ามางานแล้วก็แบบว่าแอบเห็นว่ามีลูกค้าสนใจแล้ว
ใช่ครับแต่เก็บไว้ให้พี่น็อตคันหนึ่งครับ <laughs> ใช่ครับ
จริงเหรอคะ <laughs> แต่จะบอกว่ามากี่คันก็ขายหมดอยู่แล้ว ขอให้ได้หลายๆคันกันละกัน ขอให้ได้มาหลายๆคันละกัน
ครับ
จะได้มีคนไทยขับรถเท่ๆเยอะๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่นัทวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ งานในวันนี้นะคะ นอกเหนือจากจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการแล้วเนี่ยนะคะ ยังเป็นการทำลายสถิติด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นการเอารถ Lamborghini นะคะมาจอดรวมกันเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คันด้วยกันนะคะ สูงที่สุดนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราได้นะคะ วันนี้นะคะก็ได้รู้จักรถ Lamborghini เพิ่มไปอีกหลายรุ่นเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมา Happy Birthday Lamborghini นะคะครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ Happy Birthday กันได้นะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วก็ อี พี ต่อไปนะคะ จะพาไปชมอะไรอีกติดตามกันได้นะคะ กับ The Unleashed ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ